สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ก็ จริงๆผมอยากจะให้มันสมบูรณ์กว่านี้แต่ว่ามันได้ประมาณนี้อันนี้มันเป็นรถเป็นรถหนึ่งต่อสิบสองนะครับขออนุญาตเปิดคลิปก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปการแกะกล่องนะครับรถที่เป็นรถเก่ามากแล้วครับ เอ่อ มันเป็นตัวห้าสามห้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ยครับตัวเวอร์ชันนี้ ยี่ห้อ อ่านว่าอะไรเนี่ย เหียนขี้เหรอ เห็นขี้เหรอไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร อ่าแต่ว่ามันเป็นรถประมาณไม่รู้สเกลด้วยแต่ว่ามันคือห้าสามห้านะครับ คือเป็นรถหนึ่งต่อสิบสองเท่าที่ดูจากขนาดนะเทียบเคียงนะ ซึ่งเป็นตัว อาร์ ที อาร์ นะครับ หลังกล่องก็เป็นแบบนี้นะครับมันจะมีอยู่สองเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันที่ใช้แบตเตอรี่นะครับกับเวอร์ชันที่ใช้เป็นอ่าถ่าน เอ่อ เอ เอ นะครับห้าก้อน มันจะมีสองเวอร์ชันผมได้มาเป็นเวอร์ชันแรกนะครับเป็นเวอร์ชันที่ใช้แบตเตอรี่แต่รถไม่มีแบตเตอรี่มาให้นะครับ ในกล่องก็จะมี ฐานโฟมมานะครับด้านล่างก็จะมีใส่ตัวชาร์จใส่ แบต แล้วก็ใส่ถ่านรีโมทถ่านรีโมทก็จะอยู่ตรงนี้ ครับแบตเตอรี่รถจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าผมได้มาเนี่ยมันไม่มีมาให้ ทีนี้จากการทดสอบเนี่ยก็คือใส่แบตที่ตัวรีโมทไปแล้วนะครับ รีโมทเนี่ยเปิดติดนะ อ่าไฟขึ้นนะครับ รีโมทน่าจะไม่มีปัญหานะครับปัญหาคือนี่ ตัวรถเนี่ยผมต่อแบต LiPo สองเซลล์เข้าไปแล้วนะครับ นี่ ใส่ LiPo สองเซลล์เข้าไปแล้วนะครับเป็นเก้าร้อยมิลลิแอมป์นะครับ มันผมเช็คแล้วไฟมันเข้าระบบนะเข้าแผงวงจรแต่มันไม่ติด คาดว่าแผงน่าจะมีปัญหา นะครับเพราะว่าเช็คแล้วไฟแบตมันได้เจ็ดโวลต์กว่านะครับ แล้วก็เช็คที่ตัว สวิตช์ on off นะครับไฟออกจากสวิตช์เช็คที่แผงวงจรที่อยู่ด้านใน ไฟออกจากแผงนะไฟไฟไม่ใช่ไฟออกสิต้องบอกว่าไฟเข้าแผงวงจรอ่าแต่รถไม่วิ่งครับไม่ตอบสนองทั้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลย เดินหน้าถอยหลังไม่ตอบสนองเลย ไม่รู้เพราะอะไร ไม่ตอบสนองนิ่งนิ่งสนิท ไม่ได้เลย สรุปจัดของมาได้มาเป็นของเสียนะครับ คือมันเป็นของที่ค้างสต็อกแล้วก็เก็บไว้นานแล้วอะครับ ตอนนี้เอามา test ดูเนี่ยกลายว่าเออมันพังไปแล้วว่ะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนมาไม่มีแบต อืม เป็นโปรเจกต์ที่แบบ ว่าจะ เอามาต่อยอดจาก รถหนึ่งต่อสิบที่มีอยู่ คือผมมีหนึ่งต่อสิบเนี่ยสไตล์นี้นะครับ ก็คือเป็น อ่าเพลาแบบนี้นะครับ โช้คหลังแบบนี้ เดี๋ยวหยิบให้ดู อ่า อันนี้หนึ่งต่อสิบ เนี่ยสไตล์มันจะใกล้เคียงกัน เห็นไหมอ่ะ นะครับ มันจะใกล้เคียงกันก็คือมอเตอร์อยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ใช้โช้ค สองตัวตรงนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่นี้มันคันเล็กกว่า นี่มันหนึ่งต่อสิบสองโดยประมาณนะ คิดว่าน่าจะหนึ่งต่อสิบสองไม่ก็หนึ่งต่อสิบสี่ ส่วนไอเนี่ยมันเป็นหนึ่งต่อสิบทามิยานะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เห็นไหม เราก็เลยกล่าวว่าเฮ้ยมันน่าจะได้เหมือนกัน ก็ว่าจะมาลองทำเล่นดู ปรากฏว่าไม่ได้ คือยังไม่ติดเลยตอนนี้ ดับ แต่ต้องบอกว่าทรงมันสวยนะครับ คือแล้วระบบมันก็เหมือนต่อเหมือนกับรถหนึ่งต่อสิบ ล้อแบบหมุนสวนทางกันมีเฟืองเกียร์ดิฟอยู่ข้างใน นะครับ น่าจะเอาโช้คของรถหนึ่งต่อสิบสองมาใช้ได้นะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย แล้วก็ ลิงก์เนี่ยที่เป็นพลาสติก เราก็เปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมแบบปรับ ความยาวความสั้นได้ ก็จะสามารถปรับมุมล้อได้นะครับ จริงๆแล้วมันก็น่าจะ ทำทำขึ้นนะ มาวิ่งนะครับ น่าจะน่าจะเร็วมากพอสมควรเลยอะ ถ้ามันทำออกมาแล้วมันมันได้อะใส่ brushless ไป มอเตอร์ brushless กับแบต LiPo สัก สองพันสองร้อย มิลลิแอมใส่ช่องเนี้ย น่าจะพอดีเลย น่าจะต้องไม่ต้องแปลงเลย ห้องมันกว้างอยู่ นี่ใส่ตัวเก้าร้อย ถ้าใส่ตัว สองพันสองร้อย น่าจะใส่ได้ ก้อนเล็ก น่าจะได้ ไม่ก็ใส่เป็นตัว หนึ่งพันห้าร้อย น่าจะใส่ได้ นี่ใส่ตัวเก้าร้อยแบตบวมๆยังสามารถเลย อืม แต่เสียดายมันมันไม่สมบูรณ์ มัน มันไม่สมบูรณ์อะชุดไฟมันใช้งานไม่ได้ ไม่งั้นอาจจะต้องแปลง คือผมกะว่าจะยังไม่แปลงกะว่าจะลองแค่ใส่แบตลิโพลงไปก่อนวิ่งดูซิว่าอาการเป็นยังไงอะไรเงี้ย จะได้วิเคราะห์ต่อได้ กลับไปเป็นว่า มันไม่สมบูรณ์ครับทุกคน รถมันวิ่งไม่ได้ อ่ะ ก็เลยมาทำให้ดูประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ก็ ถ้าใครเล่นตัวนี้อยู่ แล้ว อยากดัดแปลงไอ้ตัวเนี้ยผมว่าแปลงได้ตัวเนี้ยโอเค เพราะว่าล้อข้างหลังก็เป็นดุมแปดมิลนะครับใส่ของล้อ อาร์ ซี หนึ่งต่อสิบสองทั่วไปใส่ได้ โช้คก็เปลี่ยนได้นะครับเกียร์ข้างในผมยังไม่ได้รื้อแต่คิดว่าน่าจะทำได้เหมือนกัน ห้องแบตห้องชุดไฟห้องวางเซอร์โววางได้เลยดัดแปลงนิดหน่อยวางได้เลยอันเนี้ยสะดวกอันเนี้ยคือไปต่อได้เลยกับรถงบคันหนึ่งห้าหกร้อยเนี่ย แล้วเอามาต่อยอดสบายเลยตัวเนี้ยวิ่งวิ่งดีแน่ๆ ส่วนถ้าใครคิดจะซื้อนะครับเช็คดีๆก่อนนะครับว่ารถมันวิ่งได้เปล่าตอนที่เราจะซื้อมา พอดีผมไม่ได้เช็คตอนได้มาได้มานานแล้วไม่ได้เช็คมัน ไม่ได้เช็คด้วยว่าในกล่องไม่มีแบต สุดท้ายก็เนี่ยมันประมาณนี้ รีโมทติดได้แต่รถไม่วิ่ง อ่ะก็เอามาเป็น guideline ให้ดูกันนะครับ รีวิวกันแบบไวๆว่าเอ้ยรถเกือบดีแต่มีปัญหา ก็ประมาณนี้ครับ เอาไว้ถ้าผมมีเวลาเอาชุดไฟมาลงแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามันวิ่งแล้วเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้เอามาลงให้ดูกันก่อนนะครับ สำหรับคนที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ไงฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับไว้เจอ ต้องบอกว่าไว้ผมมีเวลาผมจะมานั่งรีวิวรถที่มีอยู่ในสต็อกให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอเคไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็การติดตามนะครับขอบคุณครับ